สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูเบลก็จะมาสอนเพลงถ้าเธอรักฉันจริงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคอร์ดในเพลงก่อน เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ E flat major นะคะ ก็คอร์ดที่เจอในเพลงเนี่ยจะวนซ้ำไปซ้ำมาเนาะ ก็จะเป็น เอ่อ จะมี E flat คอร์ด E flat นะคะ คอร์ด E flat major เจ็ด แล้วก็คอร์ด F minor อันนี้ก็จะเรียงแบบนี้ แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยจะวน E flat E flat major เจ็ด F minor แล้วก็วนไปจนกระทั่งถึงช่วงท่อนฮุกจะมี B คอร์ด B flat เข้ามานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคอร์ดเนี่ยกดยังไงบ้างนะคะ จะเป็นครูจะสอนสองแบบนะคะ ก็คือ กดแบบหนึ่งสามห้ากับกดแบบหนึ่งห้าแปดนะคะ เอาแบบแรกก่อนนะคะของคอร์ด ก็ คอร์ด E flat อันนี้ middle C นะคะ เราลงมากด E flat ที่ตรงนี้ E flat ก็จะมีแบบแรกก่อนนะคะ เป็น E flat G แล้วก็ B flat อ่าเรากดเรากดเป็น broken chord ก็คือกดทีละตัว ให้ซ้อมแบบนี้นะคะ ต่อมา E flat major เจ็ด ทีนี้เนี่ย อันนี้เป็นเวอร์ชันง่ายนะ ก็จะให้กดเหมือนเดิมเป็น E flat major ไม่ไม่ต้องติดเจ็ดก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะถ้ากดเจ็ดก็จะมีตัว D เข้ามา แต่ว่าทีนี้ในที่สอนจะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ E flat ปกติถ้าติดเจ็ดก็อาจจะกด E flat B flat แล้วก็ตัว D เพิ่มเข้ามานะคะ คราวนี้คอร์ดต่อมาก็คือคอร์ด F minor เป็น F A flat C แบบนี้นะคะ แล้วก็คอร์ด B flat เรากดต่ำลงมานะคะ จากอันนี้ middle C ลงมา C อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีกด B flat คอร์ด B flat ก็มี B flat D F แบบนี้นะ คะ อ่าเรากดอีกทีนึงนะคะ ก็คือเราจะกดแบบ broken chord ก็จะเป็น อ่า E flat major เจ็ด ก็เราไม่เราไม่กดเนาะเรากดเป็นแบบนี้ หรือว่าถ้าใครจะกดก็กดอย่างนี้ E flat แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ F minor ก็ B flat คราวนี้กดแบบ หนึ่งห้าแปด นะคะ อีกแบบหนึ่งก็ อย่างที่ในตัวอย่างเนาะ ก็คือเราจะกดเป็นคอร์ด E flat เป็น E flat B flat E flat อย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็ F อ่าเราก็จะกดเป็น F C F B flat นะคะ เราก็กดเป็น B flat F B flat นะคะ ก็จะใช้นิ้วอ่าห้า สอง หนึ่ง มาดูมือขวากันนะคะ ก็เดี๋ยวครูจะสอนไปทีละบรรทัด แล้วก็ทุกคนลองกดตามด้วย แล้วก็ใช้นิ้วให้เหมือนครูด้วยนะคะ ทีนี้ขอทวนเรื่อง flat นิดนึง ก็คือเพลงนี้อยู่ในคีย์ E E flat major เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสาม flat ก็คือ E flat B flat A flat นะคะสาม flat คือถ้าเราเจอ A B E เนี่ย ลา ลา ที ลา ที มีนะคะ เราก็ต้องกด flat ด้วยขึ้นคีย์ดำนะคะ คราวนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ นี้ C middle C เรานับขึ้นมาหนึ่ง octave ก็คือ C ตัวนี้ เร นะคะ เราใช้นิ้วสี่อ่ะ เดี๋ยวจะกดไปช้าๆนะคะ แล้วก็เราก็ย้อนกลับมาเรใหม่ มาดูบรรทัดสองนะคะ เมื่อกี้เราก็ค้างที่ B flat ทีนี้เรามาต่อก็ตรงสายตาและมือของเธอนะคะ ก็เป็น มี flat มี โด พอโด โดแล้วนับหนึ่ง สอง สาม แล้วตรงนี้มาจะมันจะเป็นเหมือนเสียง echo นะคะ ตรงนี้เอ่อต้องซ้อมเยอะนิดนึงก็คือ เอ่อเราจะนับเป็น อย่างตามในที่เขียนในโน้ตเลยนะคะ ก็เป็นจังหวะ C โด มี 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 แล้วก็มีฟาซอนฟามี ก็แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ มันมันตามแบบจังหวะมันตามที่เนื้อร้องเลยนะ อย่างนี้นะคะ เราก็เล่นช้าๆเป็น หนึ่งและ ปะปะ แล้วก็ค่อยมาตรง B flat ตรงนี้ นะคะ อันนี้ตรงนี้ลองอีกทีหนึ่งนะ เราเล่นช้าๆเป็น เราก็ค่อยมาตรงนี้ที่ ที่ มารวมมือกันนะคะ ในบรรทัดแรก ก็ ครูจะมีเขียน ว่ามือซ้ายเนี่ยจะลงที่ ตรงตรงไหนของจังหวะนะคะในโน้ตเนาะทุกคนก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวจะเล่นแบบเป็นคอร์ดคอร์ดแบบที่สองคือกดหนึ่งห้าแปด อย่างนี้นะคะ อ่า โอเค คราวนี้อ่านี้ middle C ขึ้นมา C หนึ่ง octave เริ่มที่ตัวเรเลยนะคะ ก็ มือซ้ายเราจะกด E flat ก่อน แล้วก็ เรพร้อม B flat แล้วก็มี flat พร้อมมี flat มือซ้าย แล้วก็ E flat พร้อมซอนอีกทีหนึ่ง B flat พร้อม B flat อันนี้ E flat ก่อน แล้วค่อยมือขวา ซอน แล้วก็โด แล้วก็มา F แล้วคราวนี้มือมือขวาเลื่อนมาเรนะคะ อันนี้เรพร้อมโด มีแฟลตพร้อมฟา แล้วก็ฟาพร้อมซอนอีกทีหนึ่ง ลาแฟลตพร้อมโด มือซ้ายกดฟาเลย แล้วค่อยทีแฟลต อ่า คราวนี้ก็ต่อบรรทัดสองก็จะเป็น E flat นะคะ แล้วก็มา เอ่อ E flat พร้อม B flat เรพร้อม E flat แล้วก็พร้อม E flat อีกทีหนึ่ง ลาแฟลต E flat ก่อน โดนะคะ คราวนี้มือซ้ายเป็นฟา โด ฟา แล้วก็เรากดอันนี้เพิ่มลงไปฟาลาแฟลตเพื่อให้มันไม่โล่งไปนะคะ อืมอ่าเราจะนับเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่แล้วก็จังหวะตรงนี้จะยากนิดนึง มันจะเป็นเหมือนเสียงเอ็กโค แล้วก็พอที่แฟลตแล้วมา บรรทัดสามเดี๋ยวรอเล่นมือขวาก่อนนะคะ บรรทัดสามนะคะ เราค้างที่ B flat เมื่อกี้บรรทัดสองแล้วก็มามี flat เลย แล้วก็โด แล้วก็มาเรตรงนี้ แล้วพอเขานะคะ ก็ตรงนี้มาใช้นิ้วโป้ง แล้วก็ฟามี คราวนี้ตรงนี้ต่อมาบรรทัดที่สี่นะคะ นิ้วก้อยเราค้างไว้แล้วเรากดข้างในเป็น มีแฟลต แล้วก็ค่อย ทีแฟลต ฟานี้ก่อนถึงท่อนฮุกนะคะ บรรทัดที่สามกับสี่เดี๋ยวจะรวมแบบช้าๆให้ดูนะคะ ก็ก่อนหน้านี้บรรทัดสองเราค้างที่ B flat แล้วก็เริ่มตรงนี้เลย คราวนี้เรามาที่ B flat แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นท่อนฮุกเลยนะคะ เรามาดูมือขวาท่อนฮุกกันนะคะ ก็เริ่มที่ B flat ทีนี้ตรงนี้ middle C นะคะ อันนี้ขึ้นมา C ตัวหนึ่ง เราจะลงมาที่ B flat ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะกดไปช้าๆนะคะ แล้วก็นิ้วสี่ที่ฟาสองแล้วก็ ซอน ฟา สองแล้วก็ ที มีแฟลตแล้วก็ลาแฟลต ซอนฟา มีแฟลต สองแล้วก็ต่ออีกที หนึ่งสอง ฟา สองตรงนี้ต่างจากเดิมนิดนึงก็คือเป็น ที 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 เล ฟา โซลา แล้วก็ มีแฟลต ลาแฟลตอีก เดี๋ยวครูจะเล่นมือขวาแบบช้าๆให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็เปิด metronome ไปด้วยนะคะ ถ้าใครที่มี metronome เนี่ยสามารถเปิดตามได้เลยนะคะ ก็ครูเปิดที่ หกสิบห้า นะคะ ตัวดำเท่ากับ หกสิบห้า เอ่อ แต่ถ้าใครไม่มีก็เล่นตามในคลิปได้นะคะ มารวมมือตรงท่อนฮุกกันนะคะ ก็ สุดท้ายที่ก่อนถึงท่อนฮุกก็คือเราจบที่ฟามือขวาแล้วเราก็ค้างไว้แล้วค่อยกดคอร์ด B flat นะคะ แล้วค่อยมือขวา B flat แล้วก็ E ฟาก่อนแล้วค่อย B flat ลา flat แล้วก็คอร์ด F minor แล้วก็ค่อยซอน แล้วก็มา B flat มี flat E B flat ตรงนี้มือขวา ลาแฟลตก่อนนะคะ แล้วค่อย F minor แล้วก็มีมีแฟลตพร้อมโด แล้วก็มือซ้ายก่อน ลาแฟลต แล้วก็ค่อย B ลานี้กดมือขวาพร้อมฟา ซอนพร้อม B flat มีแฟลตก่อนแล้วก็ค่อยคอร์ด E flat มาดูใหม่อีกรอบนึงแบบช้าๆนะคะ ก็จะเริ่มที่ฟา แล้วก็ค่อยมาคอร์ด ตรงมือซ้ายตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเล่นแบบเอ่อ เนี่ยสองหนึ่งสองหนึ่งย้ำก็ได้นะคะ เราย้ำนิ้วชี้นิ้วโป้ง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้